ทรูเมนโชว์สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์มุขเลขนิมิตเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า ใครที่ชอบเรื่องราวของการดูดวง เรื่องราวของโชคลาภเรื่องราวของสิ่งที่จะมาลิขิตชะตาชีวิตคุณ ราศีเกิด ลัคนาราศีเป็นอย่างไร วันนี้ครับเราจะไปถอดรหัส 12 ราศีกันในช่วงของล้านเรื่องเล่า วันนี้พบกันกับราศีเมษครับ ราศีเมษดาวประจำราศีคือดาวอังคารหรือมานั่นเองครับถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งสงครามของโรมัน ซึ่งมีนิสัยห้าวหาญไม่กลัวใครอันเป็นลักษณะนิสัยที่พบในคนที่เกิดราศีนี้ด้วยนะครับ ดาวประจำราศีทำให้คนเกิดที่ราศีเมษเป็นคนมีพละกำลังแข็งแรงร่าเริงอดทนมุ่งตรงไปยังเป้าหมายโดยไม่มัวแต่พิลี้พิไลให้เสียการลักษณะนิสัยของคนราศีนี้เป็นคนสู้ไม่ถอยต่อต้านสิ่งผิดและต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกมีความเป็นผู้บุกเบิกและนักริเริ่มหากตัดสินใจแล้วก็จะตั้งมั่นฝ่าฟันโดยไม่คำนึงถึงอุปสรรคปัญหาว่ามากมายเพียงใดเพราะคนราศีนี้มีความกล้าหาญภายในจึงมั่นใจในความสามารถที่มีอยู่นอกจากนี้ยังเป็นคนที่มีจิตวิญญาณของการออกผจญภัยมากพอๆกับที่มีเป้าหมายชัดเจนจนบางทีก็ทำให้คนราศีนี้ออกจะดูบุ่มบามขาดความยั้งคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมานะครับ อิทธิพลจากดาวประจำราศียังส่งผลต่อกำลังด้านจิตใจความมีชีวิตชีวาและความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จด้วยโดยคนราศีเมษจะเป็นคนใช้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มไปด้วยพลังและไม่หวั่นกลัวสิ่งใดมีความตั้งใจและความอดทนซึ่งความกล้านี้บางครั้งก็ส่งผลตรงข้ามให้คนราศีเมษมองข้ามอันตรายที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัวหรือทำให้สูญเสียความสมดุลที่ควรมีไปอย่างไรก็ตามความตั้งใจที่จะไปสู่เป้าหมายและประสบความสำเร็จนั้นมีพลังมากความล้มเหลวจึงสามารถหยุดยั้งคนราศีเมษไว้ได้แค่ชั่วคราวก่อนที่พวกเขาจะก้าวไปอีกครั้งด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าเช่นเดิม พลังแห่งดาวอังคารหรือดาวประจำตัวนะครับทำให้คนราศีนี้ชื่นชอบการออกกำลังกาย การผจญภัย และการเดินทาง พร้อมกันนั้นก็เป็นคนซื่อสัตย์เชื่อถือได้ และมักแสดงออกถึงปฏิภาณไหวพริบเกี่ยวกับฝีมือในด้านกลไกเสมอ แต่อิทธิพลจากดาวอังคารก็อาจส่งผลในทางลบได้เช่นกันนะครับ นั่นก็คือทำให้คนราศีนี้ค่อนข้างใจร้อน รุนแรง เจ้ายศ เจ้าอย่าง หุนหันพลันแล่น ขี้อิจฉา และมีแนวโน้มทำตามใจตัวเองในเรื่องที่ไร้ประโยชน์ จนเป็นการต่อสู้อันสูญเปล่า เนื่องจากบุคลิกของคนราศีนี้ ค่อนข้างขาดความสุขุมรอบคอบ จึงจำเป็นที่จะต้องหาตัวช่วยที่มีคุณสมบัตินี้จากที่อื่นแทน ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ สิ่งที่เชื่อมโยงกับคนราศีนี้ได้แก่ พืชสกุลสายน้ำผึ้ง ดอกเจเรเนียม ต้นฮอลลี่ ต้นสน รูบาร์บ รูบาร์บนี่เป็นผักชนิดหนึ่งนะครับ สับปะรด นกหัวฝาน นกอินทรี เสือ และฉลาม ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกันอย่างสูงกับเหล็กและโลหะ ส่วนอัญมณีนั้น คนราศีนี้เหมาะเป็นพิเศษกับนิลและทับทิม วันที่เหมาะทำการดีๆต่างๆมากที่สุด คือวันอังคาร สีที่เป็นมงคลคือ สีโทนเข้มและเด่น เช่น สีแดงเลือด เป็นต้น ธรรมชาติของชาวราศีเมษนะครับ ราศีเมษมีดาวประจำราศีคือดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดงอันเปี่ยมด้วยพลังงานที่กำลังลุกเป็นไฟ เป็นตัวแทนของเทพเจ้าแห่งสงครามและการรุกราน บุคลิกใจร้อน และชอบการชิงชัยในระดับสูง ซึ่งคนราศีเมษก็มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เช่นนั้นอยู่ นั่นคือ ต้องสู้ให้รู้ดำรู้แดง ถ้าไม่ชนะให้ขาดก็แพ้ยับกันไปเลย ในฐานะที่เมษเป็นลำดับแรกในจักรราศีตามระบบโหราศาสตร์ ชาวราศีเมษจึงถือว่าเกิดมาเพื่อเป็นอันดับหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่แปลกที่คนราศีนี้มักจะชอบเป็นดาวเด่น ขโมยความสนใจจากผู้คน และเป็นแรงบันดาลใจให้ใครๆด้วยความมั่นใจที่มี แน่นอนครับว่าคนราศีนี้ใจร้อน ไปจนถึงอาจจะชอบบงการในบางครั้ง โดยเฉพาะเมื่ออะไรๆไม่เป็นอย่างใจที่ต้องการนะครับ แต่ในด้านที่เป็นเด็ก คนราศีเมษต้องได้รับความใส่ใจอย่างสูง จนอาจแสดงอาการเกรี้ยวกราดออกมาได้ หากไม่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่ก็ข้อดีก็มีนะครับ คนราศีนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการดึงดูดใจคน จึงมักมีเพื่อนๆที่ยอมตามคุณไปสู่การผจญภัยครั้งใหม่ๆเสมอ แต่หากคุณเป็นคนราศีเมษ อย่าลืมปล่อยให้เพื่อนๆของคุณได้เป็นผู้นำบ้าง ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดความบาดหมาง แต่หากคุณทำให้การแข่งขันนั้นมีคุณค่าสำหรับทุกคน คุณก็จะประสบความสำเร็จอีกได้นั่นเอง ดาวที่ส่งอิทธิพลต่อราศีเมษคือดาวอังคาร เป็นดาวแห่งกิจกรรมนอกบ้านและความหลงใหลในสัตว์ จึงเป็นลักษณะของคนราศีเมษและเป็นที่ชื่นชมของคนในราศีมังกร ดาวอังคารจะมีลักษณะคึกคะนองอย่างพลังหนุ่ม เมื่อเทียบกับดาวที่มีความอ่อนโยนกว่าอย่างเช่นดาวศุกร์ เมื่อประกอบด้วยความแข็งแรง ผลที่ออกมาจึงเป็นได้ทั้งอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่ายและความกล้าหาญขึ้นอยู่กับว่าในเวลานั้นๆบุคลิกภาพของคุณจะแสดงออกมาแบบใดและกิจกรรมประเภทไหนที่จะกระตุ้นพลังร่างกายของคุณออกมา
ช่วงหน้าธาตุเจ้าเรือนของราศีเมษคือธาตุอะไร การงานการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร โชคลาภเลขเด็ดๆโดนๆจะเป็นเลขอะไร ไปพบกันครับในช่วง หลอนซ่อนเลข
เรามาดูกันนะครับว่าคนเกิดราศีเมษจะมีดวงด้านการเงินความรักสุขภาพเป็นเช่นไร ถ้าเจ้าเรือนราศีเมษ คือดาวอังคารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟเพราะฉะนั้นคนราศีเมษจะอารมณ์ร้อน ใจร้อนไม่อยู่นิ่ง ประเภทตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาอยู่นิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นในธาตุเจ้าเรือนเป็นตัวที่บอกว่าคนคนนี้มีพฤติกรรมแบบไหนชาวราศีเมษยังชอบที่จะทำธุรกิจเพราะฉะนั้นเป็นลูกจ้างใครได้ไม่นานธาตุไฟสัญลักษณ์ก็คือแกะตัวผู้นะครับชาวเมษจะมีปัญหาตรงบริเวณศีรษะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวบ่อยๆหรือโรคไมเกรนยิ่งพื้นฐานชาวเมษเป็นคนเครียดง่ายคิดมากบวกกับไม่ชอบกินอาหารตรงเวลาจึงทำให้อาการปวดหัวกำเริบอยู่บ่อยๆหนำซ้ำยังป่วยเป็นโรคหวัดและไซนัสอักเสบได้ง่ายอีกด้วยจึงควรดื่มน้ำหัวบีทแครอทและชาสมุนไพรคาโมไมล์คนในราศีนี้ควรสวมเสื้อผ้าเน้นรูปร่างให้เห็นทรวดทรงเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการดูแลตัวเองเป็นพิเศษในเรื่องการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายเพื่อให้มีหุ่นที่ดีอยู่เสมอ ส่วนสีที่เหมาะสำหรับคุณคือสีแดงและสีทอง จะทำให้ดีโดดเด่นด้วยเสริมบุคลิกภาพความมั่นใจของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ดวงการงานงานเดินดีก้าวหน้าการทำงานมีความร่วมมือกันดีจะมีโอกาสและการสนับสนุนใหม่ๆเข้ามาอาจได้พบใกล้ชิดคนสำคัญผู้นำได้รับโอกาสทองตำแหน่งผลตอบแทนเป็นช่วงการใช้ทรัพยากรทุกอย่างเพื่อความก้าวหน้าความสำเร็จ และเริ่มต้นใหม่ หางานใหม่ ระวังมิจฉาชีพและการหลอกลวงด้วยนะครับ ดวงการเงิน การเงินเข้มแข็งเพราะหาเงินเก่ง รายได้สูง ได้เงินจากของสูงค่า อาจได้ของมีค่าที่ซื้อเองหรือมีคนให้ อยากจะเปย์ตัวเองด้วยรสนิยมเลิศๆ เพราะเหนื่อยจากการเงินมามากมาย แต่การจ่ายก็พอควร เก็บออมจะการันตีความปลอดภัย เพราะอาจเกิดรายจ่ายที่ไม่คาดหมายในอนาคตนะครับ ดวงความรัก คนโสดมีความรัก มีความสุข พบคนใจดี รักสมหวังจากการเปย์หรือช่วยเหลือส่งเสริมกันและกัน มีการรับและให้ พบรักผ่านกลุ่มคนที่คอยช่วย มีการสารภาพรัก คนมีคู่ มีความรักดี คนรักจะจัดหาสิ่งที่เราต้องการให้ สิ่งที่ปลื้มคือ การที่เราใส่ใจดูแลทำสิ่งดีๆให้เขา พอๆกับที่เขาทำให้เรา ดวงสุขภาพ แข็งแรงนะครับ แต่อาจปวดหลัง ปวดขา เพราะการเดินทางหรือมีอิริยาบถท่าทางที่ผิดสุขลักษณะ ข้อควรระวัง อาการไม่ค่อยสู้ดีมากนักในหลายเรื่อง จะต้องมีสติและใจเย็นให้มาก ระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเพราะความประมาท เคล็ดลับการเสริมดวง เสริมดวงชะตา ให้ผ่านพ้นอุปสรรคและแคล้วคลาด ควรทำบุญด้วยการถวายสังฆทานด้วยมีดโกน กรรไกร และบริจาคโลหิต
ครับสำหรับเคล็ดลับง่ายๆครับในการเสริมดวงเสริมชะตาให้กับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับ ท่านควรบริจาคหรือทำสังฆทานโดยอย่าลืมนะครับติดกรรไกรมีดโกนเข้าไปด้วย จะช่วยตัดเวรตัดกรรมตัดเคราะห์ตัดโศกให้กับท่านได้นั่นเองครับ เรามาดูกันครับว่า เมื่อดาวอังคารธาตุไฟ เป็นดาวเจ้าเรือนของท่านแล้ว เลขมงคลของท่านได้แก่ เลข3นั่นเองครับเอาละครับงวดนี้ใกล้เข้ามาอีกแล้วเลข3ไปจับคู่กับอะไรครับ วันนี้ผมขอฝากนะครับ31 35 38เอาละครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเราอีกแล้วนะครับอย่าลืมนะครับค้นหาอาจารย์มุขเลขนิมิตได้ใน YouTube TikTok Facebook ท่านจะได้พบกับความ เฮงปัง ดังรวย